สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวกีอีกเช่นเคย เอาดินมาลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งช่วงที่ว่าฝนตกหนักๆเนาะดินมันโยดตรงนี้ ก็ได้เอาดินมาลงใหม่ อ่า แต่ว่าช่วงนี้สิบ่ได้ให้รถเขารุดแต่ว่าบัดนี้บ่บ่โยดแล้วพี่น้องเอ้ย มันดินมันแจบแล้วเมื่อก่อนทำอิฐนะฝนตกมันแห้งหลายเนาะมันเลยแจบไปเบิดอันไหลลงเบิดบัดนี้มันเริ่มแจบแล้วพี่น้องบ่บ่ไหลละ แต่บ่กี้สวนเอาบัดนี้ ลงมือเฮ็ดเองพี่น้อง แล้วก็มาพบกับบ่าวกีมื้อนี้เนาะบ่าวกีจะมาเฮ็ดอันโฮงเฮือนที่จะเลี้ยง เลี้ยงแหนพี่น้อง บ่าวกีจะเลี้ยงแหนเนาะเลี้ยงแหนแดง จะเฮ็ดโฮงเฮือนใส่นี่ เอาเสามา อ่าเฮ็ดใส่บ่นี่พี่น้อง เฮ็ดโฮงโฮงเฮือนโรงเรือนเอ่อ เลี้ยงแหนให้ไก่ เพื่อจะเลี้ยงให้ไก่แล้วก็อาจอาจจะมีเลี้ยงหอยเลี้ยงหยังนำเนาะพี่น้องเบิ่งก่อนว่ามันสิ เป็นไปหรือบ่เนาะลงมือเองบ่กี้เฮ็ดคนเดียวมื้อนี้พี่น้อง มามาเริ่มกันเลย อ่าบรรยากาศแดดๆพี่น้องมื้อนี้ แต่เดี๋ยวก่อนเนาะพี่น้องอัน บางท่านหรือว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าบ่กี้คือมาเฮ็ดอัน เลี้ยงแหนเสียนี่เนาะสิขุดหนองอยู่นี่บ่ บ่เนาะบ่กี้บ่ได้ขุดหนองเด้อพี่น้อง บ่กี้สั่งอันนั้นเป็นแบบผ่ายางเนาะผ่ายางเป็นแบบ เป็นแบบน้องน้ำน้องน้ำเทียมนะพี่น้องเป็นแบบผ่ายาง เป็นอ่างน้ำเลยว่าซั่นซะแล้วก็สิมาใส่นี่เด้อพี่น้อง สั่งบ่ยาวหรอกอัน สองคูณสองเมตรพี่น้องในราคา ประมาณหกร้อยกว่าบาทนี่แหละสั่งมาเนาะ แสนปลายน้อยหนึ่งเป็นเงินลาวก็ได้ สั่งมาแล้วก็สิมาใส่นี่เด้อพี่น้องเฮาก็ตอกแต่ไม้ขันเอาเดี๋ยวถาเบิ่งกันเดียวกันเนาะ ถาเบิ่งนำกันไปติดตาม ฝนจะมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คืบใหม่เลยเนาะ กำลังเดินทางมาหน่อยหนึ่ง ต่อต่อพี่น้อง คำแล้วเนาะ จะเห็นอันโฮง โฮงมูลเฮือนให้กับอันเนจะเลี้ยงเนใช่นี่พี่น้อง ถ้าเบิ่งผลงานบ่าวกี้เนาะเฮ็ดเองลงมือเองพี่น้อง ไก่กำลังกินเหยื่ออยู่ รูปร่างหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ต่อไปก็บ่าวกี้จะเอาผ้ากันแสงมามุงเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยวนะ คนเดียวพี่น้องเอ้ย งามแหน่บ่งามแหน่ก็อย่ามันเถาะมาแต่ว่ามันก็แน่นดีพี่น้อง แข็งแรง แน่นแน่นแน่นดีโครงหางมันเนาะ แต่ว่าก็บ่งามปานใดดอก ไปบ่าวกี้จะเอาผ้ากันแสงมามุงมัน อาจารย์ <laughs> สองกันหาสาดี
อันนี้อ่ะ
<laughs> สบายดี
สบายดีเด้อลูกอาถุเนี่ยทุ
ถ
อ่ะ
ู
อาทุทุเนี่ยลูก
<laughs> เอื่อยกับน้อง
อืม
พ่วมยาง
โอ้ มันเด็ดเป็นทุเนี่ยลูกท
แหมุ่
อ้าวแต่
หมอเน้นได้แต่หือแต่ซื้อ <laughs> เดี๋ยวแล้วพี่น้อง สิประมาณนี้ ฮะ <laughs> กอดกอดข้อกันเบิ่ง
อ่ะก็ก็แยกกันเลยลูก อ่ะ
เอ้ย <laughs> เอาเอาเอา เอา
ถูได้ลูกถู
ถูเบิ่งถูเบิ่ง
ถู
เอาเอาเอา
ไม่นั่ง
มันเปื้อน สำเร็จเดี๋ยวเรียบร้อยต่อไปก็เอาอันนั้นเนาะ เอาอ่างมาลงอัน มุ้งสั่นเดียวซะพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะว่ามันจะแดดแห้งแดดคอยปกติเนาะ มันก็ต้องให้ถือแดดแน่แดดแดดอ่อนๆแห้งร้ายมันก็ มันก็บ่เป็นคือกันนะพี่น้องเอ้ย มีแต่เอาอ่างมาใส่ใบแล้วมือมือใหม่จังสิเอาแหน่ลงมาลงใส่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นผ้ายางของเราเนาะ สั่งมาในราคาแสนเจ็ดสิบพันกีบ หกร้อยกว่าบาทพี่น้อง อ่ะแล้วแล้วพี่น้องมันก็สิประมาณนี้เนาะ แต่ว่านี่เฮ็ดลองลองทดลองเบิ่งคร่าวๆไปก่อนซื่อๆพี่น้อง บ่ทันได้ ก่อไว้ซื่อๆเนาะบ่ทันได้แปลงดีมื้ออื่นจั่งสิแปลงใหม่ อยากให้เห็นว่ามันเป็นลักษณะแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นคล้ายๆแบบโป่ง เราก็ปล่อยน้ำใส่เพราะว่ายังสิปรับหน้าดินอยู่หน้าดินยังบ่ทันเพียง ยังมีบ่อนดุบบ่อนนูนอยู่เนาะ มื้ออื่นจั่งสิใส่ใหม่พี่น้องเฮ็ดใหม่จั่งสิตอกใหม่เนาะ เฮ็ดขาวๆไว้ เป็นหูปทรงไปก่อนพี่น้อง โอ้ยเบิดมือเบิดเว้น ก็สำเร็จไป มุงกันแล้วเรียบร้อย แล้วก็สิเลี้ยงแหนพี่น้องแหนแดงเนาะเลี้ยงให้ไก่ให้สัตว์ แล้วก็ยังสิเลี้ยงหยังอีกผสมกระทาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องมันสูงขึ้นมาจาก จากพื้นขึ้นมาถึงห้าสิบเซนพี่น้อง ประมาณประมาณสามสิบเซนประมาณนี้ ใส่น้ำเข้าไป แล้วมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นจะมาเฮ็ดลงมือเฮ็ดอีกพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี